สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่เกม Call of Duty เหมือนเดิม Call of Duty Mobile ด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงแหละนะ ไม่ได้เล่นแรงนานมาก คือแบบ นานมากเลยอะ สัปดาห์2สัปดาห์อะไรมั้ง ตั้งแต่ที่ขึ้น Grandmaster มาผมก็ไม่ได้แตะเลยนะครับ ก็วันนี้แหละจะมาเล่นนะ ก็ในโหมด MP นะครับนะ ยังไม่ได้วงได้วอร์มอะไรเลยนะ ก็คือจะเล่นก็อยากจะเล่นก็เล่นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ผมอยาก จะมาทำปืนนี้เป็นปืนทองว่ะ ปืน XPR-50 เนี่ย มันขาดอีกนิดเดียวเอง มันขาดแค่ เท่าไหร่ ยิงระยะไกล 120 ครั้งใช่ปะยิงระยะไกล 120 ครั้ง ผมยิงไปแล้ว 13 ครั้ง เหลือกี่ครั้งวะ เหลืออีก 7 ครั้งนะครับ เหลือแค่ 7 ครั้ง แล้วก็ฆ่า ทั้งหมด อีก 50 ตัว โอเค ฆ่าทั้งหมด 50 ตัว เราก็ต้องฆ่าประมาณเล่น 3 ตาใช่ปะเล่น 3 รอบ ฆ่าให้ได้ต้อง 20 ตัวขึ้นไป 20 ตัวขึ้นไปเหรอ ถ้าไม่ได้ 20 ตัวก็ต้อง 4 ตาใช่ปะป้าเราจะมาทำปืนนี้เราไม่เล่นแรงละอย่าขี้เกียจ ป่ะ เดี๋ยวมาเล่นปืนนี้ครับ โอ้โห แรงเห็นแรงแล้วก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะ <laughs> โอเค แต่เราจะมาเล่นอันนี้นะครับ เราจะ ฆ่า100 ตัวก่อนดีไหมเฮ้ย มัน อ๋อ โหมดมันอยู่นี่ นี่ครับ จะมี2โหมดให้เลือกเล่น ถ้าเลือกด่านด้วยเลยก็จะเป็น เลือกด่านเลยนะ เอาเลือกด่านเลยแบบว่าให้เรามียิงระยะไกลด้วย ด่านไกลๆอยู่ไหนวะ ด่านไกลๆ ด่านนี้ด่านนี้ครับ เลือกแผนที่ไม่ได้ what the fuck เอานี้ออกก่อนแล้วกัน เลือกแผนที่ไม่ได้ แล้วก็ ถ้าเลือกอันเดียวก็น่าจะเลือกได้นะ เอ้า ด่านอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงเลือกได้ ไป ลุย เล่นค่าแบบ ค่าให้ครบ 20 ตัวนะครับ เกมถึงจะชนะนะ ถ้าไม่ครบ ก็ไม่ครบอะถ้าไม่ครบ ก็ไม่ครบนั่นแหละแต่ต้องดูด้วยว่าเราเข้าไปอะแล้วมันจะ เริ่มเกมไปก่อนหรือเปล่านะ ถ้ามันเริ่มเกมไปก่อนก็ สู่ขิตครับนะพัดลมแม่งไม่หมุน โอเค รอต่อไป ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ให้ไปถึง 200 ไลค์ 200 <laughs> ซับไปเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมา200 ซับนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ 182 แล้วเนาะ182 81 เนี่ยผมจะไม่ได้ 82 นะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เก็บไปลุย โอเคเกมเพิ่งเริ่มครับ เราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนนะครับเราจะเข้าบ้านไปก่อน เฮ้ยเนี่ยข้างบนเห็นละ มันหันหลังด้วย มันน่าจะมีเกิดด้านข้างข้างหลังเราครับ เว้ย Reloading ใครวะผมได้ยินเสียง วิ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งอย่าเกิดแบบนี้ดิเกิดแบบนี้ข้าก็ไม่ชอบดิ ข้างหลัง ด้านข้าง ไหน เฮ้ย โอเค โอเคเราฆ่าไป5ตัวครับ นี่เล็งแบบเนียนๆแต่เราไม่ได้ยิงระยะไกลเลยเอ้ยข้างบน ข้างหลังออกมาครับ ตายครับ reload ก่อน reload ก่อนให้พร้อมกัน เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ โอเคครับตายไป ข้างหลังเกิด น่าจะเป็นบอทนะพวกนี้ นี่ โอ้ก็ ตายได้วะอ๋อข้างบนโธ่ เฮ้ย ตาย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเอาเฮ้ยแย่งเหยื่อข้า ตายไปซะไอ้บอทนี่เก็บบอทเก็บบอทปั๊มครับ เก็บบอทเพื่อปั๊มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง นี่แน่ เล็งยิงโอเค17ตัวแล้วครับ เดินทางมาถึงเกินครึ่งทาง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเอ้ยโอ้โหตัวแจมเอ้ยมีคนด้วยมีคนด้วย ไม่ใช่แค่บอทอย่างเดียวแล้วมีคนด้วย แต่ตายไป เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเล็งผมอยู่ ต้องหาที่เล่นครับ นี่แน่ ตัวเดียว เอ้ยตัวเดียว20ตัว20ตัวโอเคเราผ่านไปแล้วนะ20เราต้องฆ่าอีก17ตัว ใช่ปะไม่ใช่ดิเพราะมันทั้งหมด50ใช่ไหม50 53ตัวนี่ดูช็อตนี้จนนี้ไปเร็วๆนี่ไปเร็วๆเลยครับ พัดลมไม่หมุนนะพัดลมผมแม่งไม่หมุนแล้วอะแค่20ตัวครับ ของจริง <laughs> ของจริงเลยล่ะเล่นโคตรกากเลย โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่บอทมันเยอะบอทมันเยอะมันก็เลยแบบว่าไปผ่านง่ายครับแต่ถ้าเจอคนนะบอกว่า ร้องเพราะคนมันเล่นปืนกลอย่างเดียวมา เดี๋ยวเราไปดูครับว่าได้หรือเปล่า ถ้าเล่นด่านนี้ได้ก็ถือว่าดีนี่ได้ครับ20ตัว6ตัวใช่ป่ะ26ตัวเหลืออีกกี่ตัววะ14ตัวปะ14ปะ14ตัวมั้งนะ ผมไม่เก่งเลข14ปะช่างมัน ไปต่อครับต่อเลย รุย รุยหลุยอะไรล่ะ เองเสร็จข้าแน่ โดนยิงเฮ้อเฮ้อ เฮ้อโอ้ย โอ้ โอ้เก็บซอง นี่แน่ เฮ้ย โอ้ เก็บไป4ตัวโดยที่ไม่ตายไร้กาศนักนะ เฮ้ยได้ยินเสียงมาข้างหลัง นี่ไงสไลด์มาเลยนี่คนนี่คนถ้าบอดมันจะไม่สไลด์นะ ข้างหลัง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย หลบเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยไม่โดน อย่า <laughs> เอามีดฟันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเล่นกับบอทเล่นกับบอท
Hello, motherfucker.
โอ้โหไอ้นั่นมันเล็งรอเลย แหมเล็งรอกูอย่างนี้อ้าวเกิดอย่างนี้ เสร็จกูดิ นี่ไงเสร็จดีครับเกิดแบบนี้ วิร้อนเครื่องร้อน เครื่องร้อน แคมแม่งเลย รีโหลดก่อน มาแล้วเฮ้ย เอ้ยโอ้โหนี่เป็นคนนี่แม่งเป็นคนเว้ยได้อยู่ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอ้โหบ้าไปแล้วบ้ากระมังมากไม่ตาย what the fuck เฮ้ยมาละ โอเคตายไปหนึ่ง รถ ให้รถนำทางครับ เฮ้ย ใครวะ เกิดไหนเนี่ยโอ้เกิดข้างบนดี มันกระตุกไอ้เหี้ยอะไรตอนนี้นะไอ้เวน เดี๋ยววะ มันไปไหนวะ ไอ้เหี้ย กูได้ที่2อันเนี้ยเราอยู่ที่2อันเนี้ย เฮ้ยไม่ตาย ตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน โอเคตั้งใจก่อน ข้างหลัง โดนไอ้รถ ข้างหลัง ยิงข้างหลังก่อนแล้วตามด้วยนี่โอเคสวย ข้างๆมา โอ้ยมันใช้ skill ฆ่าได้แค่18ตัวเองครับโอ้โห แย่ไม่เป็นไปตามแผนไอเนี่ยแหละผมจะโดนไอเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมร้อน เฮ้ยหมุนพัดลมแบบอัตโนมือผมต้องไปปั่นตรงใบพัดมัน เพื่อที่จะหมุน โอ้โหเก็บ2ปืนเขาแรงกว่าปืนมันตั้ง damage ตั้ง90อะคือมันยิงส่วนไหนก็ตาย ยกเว้นเท้านะ แต่ปืนผมอะมัน damage 85เว้ยแต่ส่วนตัวมันแรงอยู่แล้วแต่มันแปลกนะบางทีมันก็ไม่ตายGM แม่งไม่รักปืนนี้ ต่อครับ ขอตั้งใจก่อนนะครับ รีโหลดก่อน ไม่มี มันอยู่ฝั่งนู้นกันหมด เล่นอ้อมเราต้องอ้อมเล่นอ้อมเล่น ยิงกันตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ โอ้โหตัวระเบิด โห โอ้โหแม่งวิ่งไม่สนใจกูเลย โอ้ยเชี่ยแม่งเอามีดมาฟันกูจะไปสู้มึงเหรอไอเวนอยู่ไหนวะเกิดไหนวะ โอ้โหข้างบน ใครจะไปเห็นครับพี่เฮ้ยเกิดตรงนี้ เฉยโดนแย่ง เกตายครับตรงนี้ตาย อุ้ยโดนด้วย โคตรฟลุก ไปครับ เฮ้ย โอ้โหเชี่ยแม่งตั้งปืนกล เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนยิงไม่ทัน วะ ข้างในเข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ เฮ้ยไม่ตายได้ไง เออตาย รีโหลดก่อน มาแล้ว ตาย โอ้โห พังก่อน พังไอ้นี่ก่อน ไอ้ที่เอ้ย อุ้ย โอเค โอ้ได้16ตัวหนักกว่าเดิมอีก ไอตัวนี้ที่ผมยิงตายด้วยว่ะ คือสไนผมมันไม่แรงอะแต่ผมอยากชอบไงตรงที่ว่า มันรัวแล้วก็มันเล็งไวมาก แต่ความไวแม่งเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ดูดิได้ไหมได้ไหมผ่านปะเฮ้ยนี่ไงได้ทองแล้วเยี่ยม ถือว่าวันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นครับโอเค ก็คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่อดทนแล้วก็รับชมคลิปผมจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้าเจอกัน